การที่ผมเทรดเสียเนี่ยทำให้ผมเข้าใจเรื่องนี้ครับ และล่าสุดเนี่ยผมก็ cut loss ไปแปดล้านห้าแสนบาท ซึ่งผมถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเส้นทางนี้เลยครับเพราะถ้าผมรู้ความลับบางอย่างก่อนที่จะเข้ามาในตลาดนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้เปรียบมากๆ และทำให้ผมไม่หลงทางนานกับการเทรดในตลาดนี้ และสำหรับใครที่อยากย่นระยะเวลาในการประสบความสำเร็จให้สั้นลงดูคลิปนี้ให้จบครับหนึ่งอย่าติดกรอบความคิดเดิมๆถ้าระบบเทรดที่คุณใช้อยู่มันทำให้คุณรวยได้ คุณรวยไปนานแล้วครับ ดังนั้นอย่าลังเลที่จะกล้าเปลี่ยนแปลง และอย่ายึดติดอยู่กับอดีตมันทำให้เราเสียเวลานานครับ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราอยู่กับมันนานเท่าไหร่เราจะยิ่งชินและไม่กล้าเปลี่ยนแปลงสำหรับผมการเทรดให้รวยมีทางเดียวคือต้องรู้จักกับการ all in ครับเราสามารถเทรดชนะแค่ สามถึงห้า ครั้งสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ แต่ต้องมาจากการเอากำไรมาเทรดและเทคนิคที่ต้องแม่นยำสูงครับดังนั้นรีบหาเทคนิคที่เหมาะสมกับเรา สอง เลือกสิ่งที่ดีมาหล่อหลอมตัวเรา นั่นก็คือสังคมรอบตัวเรานั่นเองครับออกจากสังคมที่เอาแต่ด่าคนอื่นหรือจ้องแต่แซะด่าคนนู้นคนนี้ เพราะอย่าลืมนะว่าสังคมแบบนั้นจะทำให้เราไม่กล้าทำอะไรเลย เราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบด้วยครับดังนั้นชีวิตเราเนี่ยจะคล้ายๆกับคนที่เราใช้เวลาร่วมเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเราชอบเรื่องการเทรดลองพาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเทรดกันแชร์แนวคิดดีๆแชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียการเทรดเรียนรู้และซึมซับสิ่งเหล่านั้นไปเรื่อยแล้วคุณจะเห็นโอกาสในการทำเงินจากตลาดนี้ครับคนที่ส่งต่อพลังงานบวกกันคนที่อยากสำเร็จไปด้วยกัน และคนที่ประสบความสำเร็จแล้วจากตลาดนี้ นั่นก็คือคนที่คุณควรคบครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สาม การบริหารความเสี่ยงคือทักษะอันดับแรกที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะเข้ามาเทรดในตลาดนี้ลองคิดดูนะครับถ้าคุณขับรถผ่าไฟแดง สิบ แยกทุกวันแล้วหวังที่จะไม่ชน แน่นอนครับถ้าคุณไม่ชนใน สิบ ครั้งแรก คนจะถามว่าคุณมีเทคนิคอะไรที่ดีขนาดนี้ แต่ถ้าคุณชนเพียงหนึ่งครั้งเท่ากับคุณไม่รอดครับดังนั้นสิ่งที่ทำให้คุณรอดคือการรัดเข็มขัดครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะโดนตอนไหน แต่ขอแค่โดนแล้วเรากลับมาได้ก็พอหลายๆคนในตลาดผมเห็นไปติดกับดักเรื่องของเทคนิคว่าต้องแม่นวิเคราะห์ได้เป็นฉากๆหรือการวิเคราะห์ข่าวแล้วออกได้อย่างแม่นยำแต่จริงๆแล้วทักษะที่สำคัญคือการบริหารเงินทุนและการบริหารความเสี่ยงครับแค่เรามีการทำ money management ที่ดีการเทรดชนะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้แล้วครับถ้าเรารู้จักการใช้ risk reward หรือความเสี่ยงต่อผลตอบแทนนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะเทรดแล้วไม่แพ้เลยเป็นไปไม่ได้ครับแต่ถ้าคุณแพ้แค่ไม่กี่ครั้งแล้วล้างพอร์ตแสดงว่าคุณสอบตกเรื่องของการทำ money management สี่ เน้นสร้างทรัพย์สินอื่นๆ ควบคู่ไปกับการเทรดครับการชนะตลาดเนี่ยไม่ใช่แค่คุณเอาเงินชนะไว้ในพอร์ตแต่สิ่งที่ทำให้เรารวยและรวยแบบยั่งยืนได้เนี่ยคือการเอาทรัพย์สินที่โตมาจากการเทรดไม่มีคนรวยคนไหนรวยจากการที่มีเงินในพอร์ตเยอะครับแต่รวยจากการมีทรัพย์สินนอกพอร์ตเยอะการมีทั้งกระแสเงินสดในการเทรดและทรัพย์สินจากการเทรดไปพร้อมกันมันคือการรวยที่ยั่งยืนครับดังนั้นการชนะตลาดไม่ใช่เงินเราอยู่ในตลาดหรืออยู่ในพอร์ตแต่เป็นการเอาเงินที่เราชนะเนี่ยไปสร้างทรัพย์สินให้งอกเงยข้างนอกครับเป็นการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินให้เราแบบยั่งยืน และยิ่งทรัพย์สินเราโตมากเท่าไหร่ผลตอบแทนที่เป็นกระแสเงินสดก็จะโตตามติดๆกันมา และหนทางสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงคือการวางแผนเทรดเพื่อต่อยอดไปยังทรัพย์สินที่มั่นคงและยั่งยืนครับเพราะอย่าลืมนะว่าการเทรดคุณไม่สามารถเทรดได้ตลอดชีวิตเราคงจะไม่อยากเทรดไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีตอนนั้นสายตาคงมองไม่ชัดแล้วสมองคงสั่งการช้าตอนนั้นอาจจะเสียเงินมากกว่าได้เงินเลยครับและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบพิมพ์เทรดเปลี่ยนชีวิตใต้ช่องคอมเมนต์ได้หน่อยครับ